ร้อนมาก
ข้างนอกเหรอ
เมีย
พี่โนเลยจ้ะ
ออกอะไรนะ
ช่องทางการชำระเงินอะไรไม่รู้ของการยางอะไรเนาะ
ให้ทำ อ๋อกรอกข้อมูลประกอบกัน
ตอนนี้เหรอก
รอกโหลดจ้ะ
น่ากินมาก น้ำลายแตก น้ำลาย ใส่ไปเลย น้ำลายแตกจ้า Thank you โอ้ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
เราเอาข้าวปุ้นมาด้วยนะเราไม่รู้ว่าพี่นุชจะกินอะไร
อืม
เห็นข้าวเหนียวกันไหมเออ
รู้แล้วแอบเหมือนแต่เป็น10%
นี่คือเด็ก
ผ่านแล้วเมียก็กินมันบอกว่าผ่าน